สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบทที่ ห้าสิบสี่ นะคะของ Naar Nederland. Het beeld van Nederland. Het beeld van Nederland คือภาพพจน์ของประเทศฮอลแลนด์นะคะ ภาพหมายถึงว่าที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแบบไหนนะคะ ถ้าเราพูดถึงประเทศเนเธอร์แลนด์เราจะนึกถึงอะไรเป็นสิ่งแรกนะคะ Het beeld van Nederland. We hebben een kaartje gekregen uit Nederland. We hebben een kaartje gekregen uit Nederland. พวกเราได้รับโปสการ์ดจากประเทศเนเธอร์แลนด์ Kijk eens wat erop staat. Kijk eens wat erop staat. มาดูสิว่ามีอะไรอยู่ในโปสการ์ดบ้างนะคะ Een molen, bloemen en koeien in een stuk groen land. Een molen, bloemen en koeien in een stuk groen land. มีรูปกังหันลม ดอกไม้ แล้วก็วัวอยู่ในทุ่งหญ้าเขียว Heel vlak. Nergens zie je bergen. Heel vlak. Nergens zie je bergen. เป็นที่ราบเรียบมากเลย มองไม่เห็นภูเขาเลย Dat is precies het beeld dat mensen van Nederland hebben. Dat is precies het beeld dat mensen van Nederland hebben. มันเป็นภาพที่คนส่วนมากจะนึกถึงประเทศฮอลแลนด์เลย ประเทศเนเธอร์แลนด์เลย Klopt dat niet? Klopt dat niet? แล้วมันไม่ถูกต้องเหรอ Is dat beeld verkeerd? Is dat beeld verkeerd? เป็นภาพพจน์ที่ไม่ถูกต้องเหรอ Ja en nee. ก็ถูกบ้างแต่ไม่ถูกหมดทุกข้อ Ik ben er een paar maal geweest. Ik ben er een paar maal geweest. หรือว่า paar keer นะคะ keer กับ maal แปลว่าครั้งนะคะ ฉันไปที่นั่นมาแล้ว สองสาม ครั้ง In ieder geval zie je veel koeien en bloemen enzovoort.
In ieder geval zie je veel koeien en bloemen enzovoort. แต่ที่แน่ๆแหละ เธอจะได้เห็นวัวเยอะแยะ แล้วก็ดอกไม้ด้วย แล้วก็สิ่งอื่นด้วย Dat is op het platteland. Dat is op het platteland. นั่นมันเป็นภาพพจน์ของทางนอกเมือง ทางตามบ้านนอก Nederland heeft ook een andere kant. Nederland heeft ook een andere kant. ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็มีอย่างอื่นด้วย Er is namelijk een groot verschil tussen stad en platteland. Er is namelijk een groot verschil tussen stad en platteland. ที่กล่าวคือมันจะมีข้อแตกต่างกันมากเลยแหละ ระหว่างในเมืองกับบ้านนอก อ่า ที่ไหนๆก็เหมือนกันนะคะ ในเมืองกับบ้านนอกนี้จะต่างกัน เหมือนบ้านเราก็เหมือนกันนะคะ En tussen het westen en de rest. En tussen het westen en de rest. แล้วก็ทางฝั่งตะวันตกแล้วก็ที่อื่นๆของประเทศก็จะแตกต่างกันมาก Vertel daar eens wat meer over. Vertel daar eens wat meer over. ไหนลองเล่าให้ฟังสิ มันเป็นยังไงแน่ๆ In het westen liggen de grote steden. In het westen liggen de grote steden. อยู่ทางทิศตะวันตกน่ะจะมีเมืองใหญ่ๆ Die heten samen de Randstad. Die heten samen de Randstad. Randstad นะคะ Randstad. Grote stad. เมืองใหญ่ๆทางทิศตะวันตกเนี่ยจะเรียกรวมกันว่าเป็นเมืองรอบนอกนะคะ เพราะอยู่ทางรอบทางฝั่งทะเลเลยนะคะ De afstand tussen de steden is heel klein. De afstand tussen de steden is heel klein.
แล้วก็ระยะห่างระหว่างเมืองใหญ่ๆเนี่ยจะห่างกันน้อยมากนะคะ Eigenlijk is het één grote stad. Eigenlijk is het één grote stad. ที่จริงแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเลยนะคะ พวกหลายๆจังหวัดรวมกันทางทิศตะวันตกเนี่ยนะคะ Het is er behoorlijk druk. Het is er behoorlijk druk. อยู่ทางนู้นน่ะมันจะวุ่นวายมากเลยแหละ De wegen staan altijd vol verkeer. De wegen staan altijd vol verkeer. ถนนหนทางเนี่ยจะมีรถราแน่นตลอดเหมือนกรุงเทพบ้านเรานะคะ Maar buiten de Randstad zijn rustige dorpen. Maar buiten de Randstad zijn rustige dorpen. แต่ตามหมู่บ้านเล็กๆนะคะที่ไม่ได้อยู่แถวรันสตัดน่ะจะเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบเหมือนกับหมู่บ้านที่ยายดาวอยู่นี่นะคะ เงียบ Hoe groot is Nederland? Hoe groot is Nederland? แล้วประเทศเนเธอร์แลนด์น่ะใหญ่ขนาดไหน Groot, heel klein. Groot, heel klein. ใหญ่เหรอนะคะ Groot ใหญ่เหรอ ไม่ใหญ่เลย Heel klein เล็กมากด้วยซ้ำนะคะ Je reist in een halve dag van noord naar zuid. Je reist in een halve dag van noord naar zuid. มันจะใช้เวลาแค่ครึ่งวันนะจากเหนือถึงใต้ ถ้าไปรถยนต์ก็ประมาณสามชั่วโมงนะคะทิศเหนือถึงทิศใต้ ถ้าไปรถไฟก็จะประมาณนี่แหละ สี่ห้า ชั่วโมง เพราะว่าจอดแล้วก็ overstappen. En in nauwelijks twee uur van west naar oost. En in nauwelijks twee uur van west naar oost. แล้วก็จากทิศตะวันตกถึงทิศตะวันออกเนี่ยยังไม่ถึงสองชั่วโมงเลย Overal wonen mensen. Overal wonen mensen. ทุกๆหนแห่งมีผู้คนอาศัยอยู่ Gemiddeld ongeveer vierhonderd per vierkante kilometer. Gemiddeld ongeveer vierhonderd per vierkante kilometer. เฉลี่ยแล้วประมาณ สี่ร้อย คนต่อตารางกิโลเมตร อันนี้เป็นสถิติหลายปีมาแล้วนะคะ ปัจจุบันคงเยอะกว่านั้น ตอน ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว มีดาวก็ได้ยินว่าเป็น สี่ร้อย คนต่อตารางกิโลเมตร ตอนนั้นมีประชากรแค่ สิบห้า ล้านคน ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด ล้านคนแล้วนะคะ ความหนาแน่นอาจจะมากขึ้นเหมือนกันนะคะ Wat ik er mis is echte natuur. Wat ik er mis is echte natuur. แล้วก็สิ่งที่ฉันมองไม่เห็นก็คือธรรมชาติ Die vind je nog wel op de eilanden in het noorden. Die vind je nog wel op de eilanden in het noorden. Die ก็หมายถึงว่าเอ่อ echte natuur นะคะ ใช้คำแทนคือว่า die อ่ะสิ่งนั้นน่ะเอ่อธรรมชาตินะคะ ป่าไม้อะไรเนี่ย จะสามารถเห็นได้จริงๆที่เอ่อเกาะทางภาคเหนือนะคะ Op twee eilanden is het zelf verboden voor auto's. Op twee eilanden is het zelf verboden voor auto's. Is het zelfs ก็คือมีเอ่อเกาะสองเกาะอยู่ทางเหนือน่ะ ถึงขนาดที่ต้องห้ามไม่ให้รถยนต์ไปขับเลยนะอันนี้ก็เป็นบทที่ ห้าสิบสี่ นะคะ ก็พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ